สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้จะถ่าย วิดีโอแท้งน้ำพร้อมชุดโซล่าเซลล์นะครับผม อันนี้ชุดแท้งน้ำสำหรับถัง สองพัน ลิตรนะครับ วันนี้จะถ่ายวิดีโอส่งงานให้ลูกค้านะครับผมที่จังหวัดสระแก้วนะครับ อันนี้เป็น แท้งน้ำ สองพัน ลิตรนะครับผมความสูงที่ สาม เมตร นะครับผมใช้ชุดโซล่าเซลล์ หกร้อย วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ ใช้แผงสองแผงนะครับผมแผงจะอยู่บนหลังคานะครับ แผงของเราใช้แผง สี่ร้อยสามสิบ วัตต์ half cell นะครับผมตัวใหม่นะครับของ Q-Cell นะครับ อันนี้แท้งน้ำแข็งแรงนะครับผมรองรับได้นะครับตรงสามเมตรครับ มีบันไดขึ้นให้เรียบร้อย ต่อทางน้ำเข้าออกสองนิ้วนะครับ ให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด กล่องควบคุมนะครับ กล่องควบคุมเราเดินสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ มีแท่งกราว นะครับผมแท่งเสมอนะครับ เดินสายไฟนะครับ ระบบลูกลอยเราเดินให้เรียบร้อยนะครับ ผมไม่ต้องกลัวนะครับ ทุกอย่างเสร็จหมดนะครับตู้ control ครับ อันนี้เราใช้ submerse ของ Handuro นะครับ นะครับ มี surge กันฟ้าผ่าเรียบร้อยนะครับเบเกอร์ ดี ซี นะครับ เดินสายไฟให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับกล่อง control นะครับ สายไฟเดินให้เรียบร้อยนะครับ ท่อเราเดินลงใต้ดินให้นะครับ ท่อน้ำ นะครับ ท่อน้ำเข้าสอง สอง อ่าหนึ่งจุดสองห้านิ้วนะครับ ขึ้นแท่งน้ำนะครับ เดินให้เรียบร้อยนะครับ ไม่เกะกะนะครับ สวยงามนะครับ โครงสร้างก็จะมี อ่ามีบันไดสำหรับทำความสะอาดแผงให้ด้วยนะครับ บันได นะครับผมแข็งแรงนะครับผม นะครับท่อน้ำเดินให้เรียบร้อยนะครับ นำฝังลงใต้ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ท่อน้ำนะครับ เดินลงใต้ดินให้ นะครับ เดินเป็นแนวเส้นตรงนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ อ่าน่าจะห้าสิบเมตรได้นะครับ <laughs> ระยะจากบ่ออันนี้ทีมงานกำลังเล่นกันอยู่ <laughs> เราถ่ายวิดีโอนี้ <laughs> ครับ อันนี้จะเป็นตัวเสมอนะครับ เป็นบ่อ นะครับ อันนี้ก็คือข้างในจะเป็นตัวเสมอเราใส่เหมือนท่อนะครับ ที่เป็นถังสอง สองร้อยห้าสิบลิตรนะ แล้วก็จะมีตัวกรอง อยู่ด้วยนะครับ มีแกลลอนนะครับ ตัวนี้กันไม่ให้แบบ พวกผงอะไรเข้าไปใน submerse นะครับผม นะครับนี่ตัว submerse ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์สนใจแท้งน้ำก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สาม หก นะครับผม